สวัสดีค่ะทุกท่าน ป่าไม่ค่อยมีเห็ดนะคะทุกท่าน แต่ว่าวันนี้เจ๊มาเปลี่ยนป่านะคะ เดี๋ยวเจ๊จะไปดูอีกทีหนึ่งว่าป่าเนี้ยจะมีหรือเปล่าไม่มั่นใจเลยค่ะทุกท่านเนาะเดี๋ยวเราไม่รอเนาะข้างหลังนี้ก็คือป่านี้เจ๊ไม่เคยเข้ามานะคะ โอ้ยมัน โอ้ย โอ้ยทำไมมันแฉะขนาดนี้เนาะ งามอยู่ อันน้อยเดียว ป่านี้มันจนเห็ดมากเลยค่ะทุกท่านดู อันนี้เก็บไม่ได้ค่ะแก่แล้วสำหรับเจ๊ว่ามันขมนะ นี่ดู แอบเกิดเหรอคะนี่เก็บอันนี้ไปด้วย ขยับหน่อยค่ะ ดู แอบเกิดเอาได้ดอกเดียวค่ะอันนี้เอาไว้นี่แหละค่ะ เห็ดเกาลัดจ้าพี่น้องจ้าได้หรือเปล่าเนาะนี่ ได้บ่เนาะ นี่เห็ดเกาลัดโอ้ย เบิ้งแน่นะ คนก็ชอบ คนก็ชอบทากก็ชอบนะจ๊ะ เห็ดเกาลัดจ้ะ นี่เอาไปคั่ว เอาไปคั่วอร่อยนะจ๊ะนี่ โอ้ยเนาะทากเพิ่นกินไหม เปี้ยทากเพิ่นกิน เห็ดเกาลัด บีบดูก่อนว่า เขาแน่นหรือเปล่านี่อีกอันหนึ่ง เช็คก่อน ว้าอันนี้งามอยู่ อันนี้สวยจ้า อุ้ยได้เถอะเนาะอันนี้เนาะ นี่ สวยจ้าพี่น้อง เห็ดตับเต่า นี่ เห็ดตับเต่านะจ๊ะ เปีย ไว้แต่ว่ามันหลวมอะค่ะ ได้หรือเปล่าเนาะดอกนี้โอ้ดอกนี้แข็งอยู่ ต้นนี้แข็งอยู่ค่ะ ขอหักเอาต้นไว้ นี่ เอารากไว้ที่ป่าจ้า โอ้ยหา ไม่มีหนอนค่ะ สวยค่ะสวย ไม่มีค่ะสวยดีค่ะ อุ้ยหนู <laughs> แทบมองไม่เห็นน่ะ ดูซ่อนเอาไว้เนาะ มันซ่อนไว้เนาะ <laughs> มันแอบโอ้ย โอ้ยโอ้ยกระโดดหลุดจากมือไหม นี่ อู้สวยจ้ะ นี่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 ตรงนี้ยังไม่ใหญ่พอนะคะ เจ๊ก็ไม่เก็บนี่ เอาดอกงามๆนี่จ้ะปิดเอาไว้ก่อน เพราะว่าเขายังมีเชื้ออยู่นะคะ ดูสิคะ ไปดู อุ๊ยโอ้โหแบบ โหบานจนแตกหมดแล้วอะจ้ะ โอ้ยเอานี้ไปด้วย เอาดอกนี้ไปด้วยเจ้าค่ะโอ้ย ไหนดู โอ้ยนี่ นี่มันต้องเปิดแบบนี้ด้วยค่ะ เปิดแบบนี้นำเด้อค่ะ อุ้ยเป็นป่าแรกที่ เป็นครั้งแรกที่เจ๊เข้าป่านี้ จะบอกไงดีป่านี้เนาะ อยู่ แล้วเจ๊ก็ดูหน้าดูหลังด้วยนะ โอ้ยเนาะ ว้ายได้อยู่ มีแมงกัดนิดนึงค่ะแต่ก็เอาไปนะคะ มีลูกด้วยนี่โอ้ยเนาะ มาพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้ายสวยอยู่จ้ะงามอยู่ โอ้ยเนาะ ดอกโอ้ย เดี๋ยว เจ๊จะชวนน้องสาวมาเก็บเนาะไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่าบ้านมันไม่ใช่สองดอกด้วยนี่สามดอกนะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ยเพื่อนๆดู นี่อันเนี้ยไม่ได้ค่ะ อันนี้ขาใหญ่มากนู่นดู ดูนู่น ดูนู่น ดูนู่นอันนี้ได้ไหมเนาะนี่เนาะ อุ้ย เจ๊มองข้างล่างไม่เห็นดูสิคะทุกท่าน อุ้ยแบบนี้เจ๊ไม่เก็บไปเด้อ นั่นดู โอ้ย ล้มเลยนี่ แต่ว่ามันแก่ค่ะ ทุกท่านจ้าเสียดายมากเลย มาบ่ทันจ้ะพี่น้องจ้า มาบ่ทันก็คือว่าป่านี้ไม่เคยเข้านั่นแหละ ขาแข็ง ได้ไหมเนาะอันนี้เนาะ ได้บ่เนาะนี่ โอ้ยได้อยู่จ้ะ <laughs> ต้องแบบค่อยๆเก็บ <laughs> คุยกับดอกนี้ว่าได้ไหม อึบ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 ได้อยู่จ้ะ เอ๊ะทำไมขาไม่ค่อยอวบเนาะ เดินยากมากดู คือเขาน่าจะ โอ๊ย เขาน่าจะพยายามดูแลกิ่งไม้ต้นไม้อะไรเนี่ยค่ะ เขาพยายามจะเอากิ่งไม้ที่เตี้ยๆนะคะ โอ้ย <laughs> วันนี้หมานเด้อพี่น้องเด้อหมานหลาย แต่ว่า <laughs> ดู ตะกร้าน้อยไปหน่อยจ้ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามากันใหม่ แต่ถ้ามาต้องมาเร็วๆนะคะ เพราะว่าว้ายอันนี้บ่ได้จ้ะ อันนี้ขออนุญาตปลูกไว้คืนจ้า อันนี้ได้อยู่ <laughs> โอ้ไม่น่าเอามาตะกร้าเล็กเลยค่ะ เพราะว่า งวดที่แล้ว เจ๊มาแล้วมันไม่ได้อะค่ะ ก็เลย <laughs> ไม่อยากเอาตะกร้าใหญ่มา เดี๋ยวมันบ่หมานค่ะ <laughs> ก็เลยดู ก็เลยขออนุญาตคัดเอาดอกงามๆด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า เพียเปิงแน่นั่น ถมนะจ๊ะถมเข้าไปนะจ๊ะนี่มาตรงนี้อันนี้ใหญ่ แต่ว่าลูกเขาอยู่นี่จ้ะ นี่คนงามอยู่นี่ ว้ายอีหยังนั่น โอ้ย ขาหักเฉยเลย นี่ อันนี้ ว้ายแก่แล้ว อุ้ยเสียดายจังเลยพี่น้อง นี่ก็แก่ อุ้ยได้ดอกเดียว เห็น3ดอกอุตส่าห์ดีใจ <laughs> นึกว่าจะต้อง เต็มตะกร้าในกลุ่มนี้อยู่แล้วค่ะ เนี่ย ดูมาซ่อนอยู่นะ เก็บจะเก็บ แต่ว่าแปลกนะคะ ป่านี้ เห็ดขาเล็กมากดู มีแต่แก่นะทุกท่าน มันแก่หมดแล้วอะ โอ้โห เสียดายมากเลย แก่หมดแล้วค่ะทุกท่านจ๋า เสียดายมากเลย มีแต่ดอก ดอกเขายังงามอยู่เลย แต่ว่าข้างล่างมันเขียวแล้วค่ะ ข้างล่างมันเป็นสีเขียวๆ เราก็เจ๊จะไม่เก็บไปค่ะ เพราะว่าเวลาเราเอาไป เราก็ต้องแบบไปทำ เอาขูดทรงเขียวๆออกอะค่ะ ก็ไม่รู้จะเก็บไปทำไมเนาะ เก็บไว้ให้เขาเป็นเชื้อที่นี่ดีกว่า เจ๊เห็นดอกนี้ค่ะ นี่ ทุกท่านจ้า <laughs> อุ้ย นี่ค่ะ เห็ดผึ้งขาลายนะจ๊ะ ดูนี่ ขึ้นปนกันเข้าไป ขึ้นด้วยกัน เขาขึ้นด้วยกันเจ้าค่ะ ได้บ่นอนี่ โอ้โห ขาแน่นมากทุกท่านจ้า ดู ดูดอกนี้ เช็คก่อนค่ะ เช็คหัว อุ้ย คาดว่าน่าจะได้หัวนี้เนอะ ได้จริงๆ ทำไมถึงรู้ไหมคะ เพราะว่าตรงดอกตรงเนี้ย มันแข็งอยู่ค่ะ ก็แสดงว่าเขายังอ่อนอยู่นะคะ ทุกท่าน โอ้ย งามค่ะ งามหลายค่ะ นี่ มาแล้วจ้าสาวงาม เจ้มาแล้วจ้า เอ้ย สวยจัง สวยจุงเบย ไปไปไป ไปด้วยกันจ้ะ นี่ เห็ดผึ้งขาลาย นี่แน่ <laughs> ยาวมากจ้า นู่นน่ะ โอ้ย โอ้ย ต้องมุดดิน มุดทรายเข้าไป <laughs> โอ้ย เอามา มา มา โอ้ยเนาะ ดูสวยจ้ะ เห็ดขาลาย เพิ่งเริ่มขึ้นจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยเนาะ ไปตรงนี้อีกหน่อย เพิ่งเริ่มขึ้นจ้า แสดงว่าเขายังไม่ขึ้นเต็มที่เนาะ เดี๋ยวป่านี้เราจะต้องมาเยือนเขาอีกรอบหนึ่งค่ะ โอ้ย โอ้ย อุ้ย ขาดเลยจ้า นี่ สวยมากพี่น้อง นี่จ้า ปาดติโท งึดหลาย โอ้ย เจอดอก นี่อีก เอ้า เพิ่มทีละดอกสองดอก โอ้ย ตกเขาเหียเบิดซะเนาะ ข่อยก็ได้เนาะ เบิ่งแน่ เขาสิลงไปแม่ ชันขนาดเลย คือสิตีลังกากับตะกร้าเห็ดตกเขาคอพับซะเนาะ ก็คือบ่ได้เมือบ้านจักเทื่อดอกมื้อนี้เด้อ เอ้า เก็บไปเรื่อยๆนั่นล่ะ เอา ตะกร้าคว่ำซะเนาะนี่เนาะ อุ้ย ดอก พุ่นน่ะ อุ้ย ขายังแข็งไหม เพิ่นเขียวอยู่ แต่ว่าเพิ่นเอาได้อยู่นี่ ว้า เต็มเลย ปาดติโท มีแต่ดอกงามๆค่ะ เอา ตัดสินใจอยู่ต่อนั่นล่ะ โอ้ยเนาะ เอา <laughs> เฮ็ดจังใดล่ะบัดนี้ ทางลงเขาพี่น้องจ๋า สวยมากดู อุ้ย อย่าร่วงเบิดเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็ชันๆนี่ โอ้ย ร่วงตะลุกตุกตุกพุ้นอะ ชันขนาดเลยพุ้น น้ำ เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดคือกันเด้อ โอ้ยเนาะ บ่คิดว่าสิว่าได้หลายปานนี้เนาะ อุ้ย มีแต่ดอกงามๆ
คักหลายเนาะ